ช่องกูต้าแล้วค่ะ
ครีมไงแต่ว่าผิวเนี่ย ผิวนี่ยังต้องการอยู่
แต่พระเอกเรากำลังใสเด้อ เรากำลังใสออก
พี่บีเขาต้องตามพระเอกให้ทันหรอก
เรากำลังใสออก
ได้แก้วกับหมอน
ผิวเรากำลังใส
อุ๋งอิ๋งเส้นมือนั่น ตอนแรกว่าสิได้ 20 ใบ ฮอดแต่ว่าได้ครบ 20 ใบ ได้ 16 ใบ เพราะว่าของบ่พอ สวัสดีค่ะ มาสมัครได้เรื่อยๆ นะคะ แต่ขออายุ 15 ปีขึ้นไปนะคะ พ่อโจรับอายุ 15 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็บ่เกิน 35 เด้อจ้า
แต่มันฮ้อน นั่งรถบ่ได้ มันท่วมหน้า บ่ไหวเลย ยังเว้นบ่ อยู่บ่ได้
ยังสู้กินเนาะจ้ะ
ไอ้เฮ็ดแต่แนวกินให้คนกินมื้อนี้
โอ้ย ก็สุดยอดแล้วเนาะ
อาบเดียวมันหนาวหย่องว่าผู้สาวคุณไปใส่เนาะ
ผู้สาวเพิ่นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออจ้ะ
อุ้ยพูดมาได้
เออ เออ
โอ้ย ผู้สาวผู้ชาย
มาเพิ่นลงคลิปคนเบิ่งตั้งจักหมื่นก่อน
60,000 ทำไมขัดดูขาดขาดหายหายไป
มาเดียวตัดออกเลย
เอามาเดียวตัดออกแม่อุ๋งอิ๋ง
ไปแกล้งเรา นั่งกินเขาก็เลยถามแล้วแหม
อุ๋งอิ๋งสัมภาษณ์เอามาเดียว
ไม่ได้ถ่ายคลิปเตรียมไว้เนาะเขาเนาะ เออ
นี่จัดให้เราเจ้านาย
พวกการเดินผีนี่แม่ แม่ลงอยู่ที่ไหน
โอ้ย นี่ล่ะ อยากให้คน เพิ่นบ่มากินให้คนเบิ่งบ่ได้ตัว
ดี
คูตา ไอ้คูตาอีกแล้ว
คูตา มัน
เจ้ากินขึ้นเอียง
นี่แต่คูตาเลย ยังรถไถบ่
ต้องไปต้องบ่อยนี่
อันนี้ร้านต่อยอยู่มื้อไหน มันเค้กด้วยเนี่ย โอ้ย
ไม่ใช่ ตัวเองก็เป็นคนตอบ
ต้องรอไง ต้องรอ ไปถึงกะติดแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้ว่าก็ต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่งอะในคำตอบ
วันนี้พ่อโจกับ
ทำดาราไปแล้วครับ พ่อโจได้ลูกชายอ่ะ จะพ่อกับบันนี้เนาะ
มาแล้ว มาแล้ว
ว่าสอบความนั้น
โอ้จ้า
เอวัดปาก
โอ้ จะสิไปบ้านไสพอเอ้ย
ได้
เจอไผจ้ะเต้เดียว
แม่เอามาตอนไหนอุ้ยเบิ่ง
เต้เดียวแม่ออกมาตอน5 โมง
อุ้ยล่ะเอาบ่จะผิวหลายแฮง
เวลา มีครับมียอดมาอยู่ครับ
ล้างแขนออกเดี๋ยวนี้
เราบ่ได้อันนั้นท่าหยังเลยล่ะท่าแต่ครีมรู้สึกบ่ได้มักหยัง
ล้างออกเลย ล้างออกเลย ล้างแขนออก อืม ล้างแขนออกเดี๋ยวนี้พี่จีเปิดประมาณมาเบิ้ง
เฮ้ยอย่าเขาเนาะเดี๋ยวละเนาะ
ล้างออกเลย ทาครีมมาใส่แม่ <laughs>
บังคับแม่บีกินแล้ว
ถู ถูเพิ่นหลายเที่ยแล้วค่ะ ถูไปได้ก็บ่ออก
เดี๋ยวเสียสบู่มาทั้งมือ
<laughs> ขาวจริงค่ะ
มามีกินฮอนแล้วอ่ะ
ขาวจริงไม่ได้โกหกค่ะ
เออเขาจะ
เฮ็ดหยังน้อ
สร้างบ้าน
สร้างบ้านติจ้ะ
ในของเงี้ยหน่อยอยู่ผู้เดียว
เข้าไหมครับ
แม่บ้านแม่เรือนเนาะมาฮอดกวาดบ้านถูบ้านซะแล้ว
สร้างบ้านนี่จ้า
บอกแม่ว่าอยากออกเฮียนได้แม่ว่าคัน
ใช่ไหม
โอ
ต้องดูแลเจ้าของให้ได้ก่อน
้ แต่งมื้อใดบอกแหน่เด้อ
โอกาสหรือยัง ถ่าย ถ่ายที่ไง
ขอให้ยายขาย
ถ่ายที่ไง
บ้าน ได้เด้อ
ไอ้ที่สิรอบ่ล่ะ
เอออยู่คนร้อนหรอ
โอ้ เยี่ยมขอให้แม่ ว่า ธิดานะครับ ขอให้ขายได้เด้อ
เพลงนี้จะปล่อย เป็นวัน Official นะครับ ถ่ายภาพอาจจะเป็นภาพแบบธรรมดาธรรมดานะครับอาจจะทำ cover
บัตร
มากนะครับเน้นคุณภาพเอาแล้วกันนะ ต้นทุนก็เรียกต้นทุนน้อย อาศัยเอาแบบสร้างงานไปเรื่อยๆ เสียงแอดหล่อตัวจริงก็หล่อ
มาแม่บีมา
ตามื้อนี้เอาบ่เดียวเฮ็ดกับข้าวสู่กินเบิดมื้อเลยจ้ะ อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้ อุ๋งอิ๋ง กินบ่แจ่วร้อนไหม
ให้ถามแม่เถอะขี่เหี่ยวเที่ยววะ
บ่
ชัดแล้ว เออสัญญาณมาสาม
เอาไว้นะแม่ เอาไว้บนกระเป๋าสีชมพูก็ได้จ้ะ
หัวชัด เอาชัด มันมากแบบ
ซ้อมเพลงแล้ว
ช่วงแม้ว่าไม่มีเสาเลยตรงเนี้ยเสามันเสามันมีชัด ชัด มาแบบ มันมาบ้างมาบ้าง ตอนนี้ ชัดตลอดชัดดีค่ะ มันมาบ้าง จะสอบเดี๋ยวนี้กูจะเบิ่ง
แม่ข่อยมา แม่จอง สวัสดีค่ะอยู่ต้อนรับสู่ช่องสกุลพล Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบคุณ
อ๋อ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 
ดีเด้อ
โอ้ไอคิว
กำลังจำเพลง
ในคลิปหนึ่งก้อนหมูแล้ว
<laughs>
แม่ป้า
บอกแน่บอกแน่
มันคือตาย
อามาเดียวแฟนอามาเดียวอยู่ไสอามาเดียวแฟนอามาเดียวอยู่ไสแฟนอามาเดียวอยู่วงไหน
มันคือตายอรไทย แม่
คือหยังเอาแต่ว่าอามาเดียวสิพาแฟนไปอันพัฒหาร
<laughs>
ว่าสวนแต่เนาะเนาะ
บ่แม่นแฟนอะมาเดียวบวชอยู่
คนก็เลยสิเข้าใจผิด แฟนอาบวชอยู่ตอนนี้บ่ทันได้สึก
ใบแดงหรือใบดำ
ใบแดงแล้วเนาะ
เอาบวชจังไดสิไปอันจำ
อ้าวเขาบวชอยู่เนาะเขาบ่ทันไปจับใบดำใบแดงเนาะ ป้าดว่าเป็นพี่ตายอรไทย
ไปอ่านคอมเมนต์เนาะเพิ่นว่าอัน
ป้าดคนเพิ่น
เบิ่งไปกับหัวไปว่าซั่นคลิปมื้อเช้าเนี่ย
ผู้ใดเตี้ย
คลิปเด็กคอมเมนต์พี่บ่เดียว
ผู้ใดเตี้ยคนไปคอมเมนต์เตี้ย
<laughs> แม่น
บ่ทันได้เปิดอ่านอยู่ โอ้ยเรียบร้อยต้นล้วนเราไม่กินไหม
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว พี่อะไรครับพี่
ภาษาอังกฤษ
ปา
อันนี้
อามาเดียว
มาแม่มา
อามาเดียว
เจ้าหาแท้
มาใส่
ว่าจะบอกให้นะอุ๋งอิงกวน
กวนยังบ่เคยกวน
คุณนะครับ
เออล่ะถามว่า
อยู่หน้ารถอันพ่อใหญ่แหลม
ใส่ใด
ใส่เลย
เอาบ้านพักคู่เขาเสียไฟเด้อ มันจะมีชักโครก
อามาเดียวมาใส่ใด
เลี้ยวซ้าย
เอออามาเดียวมา
อุ๋งอิงยังมากวนอ่ะ
นี่หมอมึงอามาเดียวบ่สนใจล่ะแล้วใดอามาเดียว
สมาธิ
ปวดถิ่มลาแล้ว
กวนเข้าเบิดเมื่อนี่
กัน
บาเดียน
ว่าคนละที
เลยสิบ่ได้ถ่าย YouTube น้ำมูเนาะบัดนี้
เออล่ะถามอามาเดียวอามาเดียวมาใส่ใดแค่ตอบสายทำหนึ่ง
เอา
เฝ้าที่
อามักสายเงา
ฮะ
มักสายเงา
อุ้ยแม่แม่คือหลาบ่
เอารถดูดซ่วมไหม
เอาอามาเดียวเป็นนักสันบ่
รถดูดซ่วมไหม
อามาเดียวมาเต้นนักสันบ่
สายเงาไหม
โอ้ยเฮ็ดน่ะ
มาแบบสาย
เกกี้ตอบแทนหน่อย
เพิ่นเซลอาบ่เดียวเบิดมือครับมื้อนี้
อามาเดียวมาสาย อามาเดียวมาสาย
แฟนอาบ่เดียวก็เลยสิว่า
แฟนเลยจะว่ามาพูดแบบนี้ได้ไง
มาสายเยามาสายอยู่
เดี๋ยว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 อ้วนกันเลยเดี๋ยว กันในหัวหรอเอออ้วนอะ
เสียงหัวเสียงนี่จะเดี๋ยวพอใจคัก
พี่บอกอามาเดียว โอ้
ถ้าบ่ตอบให้นี่สงสัยอยู่
เออ
เบิดมือเลยนะสออยู่เบิดมือเลยนะ
มึนครับ
พี่มอนอย่าเข้าใกล้แล้วเด้อ
หมอนเราไม่มีสายอยู่
ลองคิดดีฟัง